ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามา ลงขดลวดสตาร์ทกันนะครับ หลังจากที่เราลงขดรันไปแล้วนะครับ สำหรับวงจรในการลงขดลวดนะครับ อันนี้เป็นวงจรในการลงขดลวดนะครับ ผมจะเขียนโดยใช้สีแดงนะครับให้ กดสตาร์ทนะครับกดสตาร์ทก็จะมี สตาร์ทเล็กกับสตาร์ทใหญ่นะครับดู ต่างจากขด run นะครับ นี่ครับขดเล็กขดใหญ่นะครับ อันนี้เป็น pole ที่1นะครับ ในส่วนนี้นะครับ pole ที่1 pole ที่2นะครับ ก็จะเริ่มลงที่ pole ที่1ก็คือขด5นะครับขด5ออก สตาร์ทเล็กขด5ออก8นะครับ ออกจาก8ไปเข้า4นะครับ ออกจาก4เข้า9ครับ คือ pole ที่1นะครับ ในส่วนนี้ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับตามแบบที่ไปเลยนะครับ เดี๋ยว ขอ วาง แบบไว้ใกล้ๆนะครับ จะได้ ไม่รู้จะเห็นไหม ครับ ดูไปด้วยนะครับ ขยับไปนิดนึง ครับเป็นที่แคบไปนิดนึงนะครับ ขออภัย สำหรับตัวนี้ก็ ทำให้กลุ่มนักศึกษา นัก ที่ฝึกอบรมออนไลน์นะครับ ได้ดูกันด้วยแล้วก็ เพื่อนที่ทางดูทาง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าไลฟ์สดจากเดียวก็จะได้ดูเฉพาะกลุ่ม ใครที่ติดตามในช่อง YouTube ก็จะมีให้ดูนะครับ นับมาเลยนะครับ สำหรับชุดแรกนะครับ ก็ โปนที่5นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ไม่ใช่โพนที่5นะครับร่องที่5ร่องสล็อตที่5นะครับ ซึ่งร่องสล็อตที่5ก็จะอยู่ชิดๆกับ ฝั่งขดที่1ค่อมขด รันขดที่1นะครับ นี่จะได้มอง อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะอาจจะมี มุม ที่แสงไฟไม่ชัดนะครับ อันนี้เมื่อเช้านี้ผมลองแล้วนะครับ ใส่แบบ ตัวเล็กไม่ได้นะครับยัดไม่ลง ก็เลยจำใจต้องรื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ ใส่แบบใหญ่นะครับ ขึ้น ผมกำลังหากรรไกรนะครับไม่รู้กรรไกรไปวางตรงไหนเมื่อกี้ ยังตัดอยู่นะครับ เจอแล้วครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่กรรไกร มันอ๋ออยู่ด้านหลังครับ ผมจะตัด แผ่นกั้นนะครับ น่าจะฝั่งนี้นะครับ ก็จะแบ่งครึ่งได้พอดี ถ้ามันใหญ่ก็รีบบอกนะครับ จากนั้นก็สอดล็อกเข้าไปก่อนนะครับ สำหรับ อันนี้ต้นสตาร์ทนะครับต้นสตาร์ท ต้น ปลายสายด้านนี้ ด้านต้นสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนี้นะครับ รู้สึกว่าแสงไม่ค่อยพอนะครับ ทำให้ดูนะครับ มุมนี้เดี๋ยววงจรผมจะ ท่านไหนที่นั่นก็จะ วงจรก็ทำค่อยดูอีกทีหนึ่งก็ได้ เมื่อกี้ลงถ่ายวงจรให้ดูไปคร่าวๆแล้ว การ ลงลวดนะครับก็ อาจจะเปิดทีวีเป็นเพื่อนก็กลัวเสียงเข้าไปรบกวนนะครับก็นั่งคนเดียวเงียบๆทำเงียบๆไปนี่แหละครับ สำหรับมอเตอร์ตัวนี้ก็ติดค้างนะครับลูกค้าส่งมานานแล้วครับพอดีติด งานนะครับ สงสัยลูกค้าคงบ่นแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ภารกิจช่วงนี้มัน มีการ ตรวจมาตรฐานเยอะครับ ทำให้ทำไม่ทัน นี่นะครับตรงนี้จะเป็นตัวจะคว่ำนะครับก็คือ คว่ำอยู่ในวงของขด เล็กนะครับ อันนี้ก็จะลงที่ ร่องสล็อตที่4กับที่8นะครับสำหรับ สตาร์ทใหญ่โพลแรก อาจจะเป็นแปลกๆนะครับ ขดลวดตึงๆ กะเอาเลยนะครับ พอดีอยู่แล้ว เกือบไม่พอดี <laughs> นี่ตรงนี้จะวนเป็นก้นหอยนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ วนเป็นก้นหอย ถ้าเป็นมอเตอร์ใหญ่ก็จะมีหลายขดก็จะเป็นก้นหอยหลาย ขดนะครับ ซ้อนกันอยู่ ครับสำหรับ มอเตอร์เฟสเดียวนะครับ สำหรับการลงลวดนะครับหลายๆท่านก็น่าจะเห็นจากหลายๆคลิปนะครับที่ผมทำก็คล้ายๆกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดครับ อยู่ที่การวางขดลวดเฉยๆก็ไม่แตกต่างอะไรมากครับ หมุนหน้าหมุนซ้ายกับหมุนขวาแค่นั้น ทิศทางระหว่างขดกับภายในขด ก็คือภายในชุดลวดกับ ระหว่างชุดลวดนะครับก็เส้นโปนที่1กับโปนที่2นะครับ การวางลวดยังไงนะครับตัวนี้นะครับ แล้วกำลังทำเอกสารประกอบ ไปให้ ดูอยู่สำหรับท่านที่ดู YouTube นะครับก็ ตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วใจเย็นๆนะครับ งานซ่อมเข้ามาเยอะช่วงนี้ งานวิชาการ ห <laughs> รืองานทำ สอนหรืองานตำราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ดีนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งโปนสำหรับโปน ที่สองนะครับ ที่สองสังเกตง่ายๆนะครับขดที่สอง นี่นะครับ พอออกจาก9ก็จะมาเข้าที่ ขดเล็กนะครับจะ ออกจาก ขดใหญ่ก็จะไม่เป็นขดเล็ก นะขด จะเข้า ต้นสายครับของขดเล็กก็จะเข้าที่ ร่องที่14นะครับ ร่องที่14ครับ ถ้าจะด้านมันจะตึงไปหน่อยนะครับผมก็จะให้มันหย่อนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าตึงมากแล้ว ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วเราค่อยขยับเอานะครับ แกงเรา ค่อยปิดไปนะครับอันนี้โปนที่สองนะครับขดเล็ก ครับโปนที่สองนะครับเป็นขดสตาร์ทชุด ลวดชุดที่สอง ถ้าไม่ถนัดก็พลิกมาครับ อาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ ครับ อันนี้เป็นร่องที่14นะครับร่องที่14ครับ อากาศด้านนอกครับฝนท่าทางจะตกหนักนะครับคืนนี้ ลมแรง เหลือ โปนใหญ่นะครับ เหลือขดใหญ่ของสตาร์ท เวลาลงลวดนะครับต้องดูทิศทางการพันด้วยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราพลิกมามันก็จะเป็นก้นหอยพอดี ครับสายเข้าฝั่งขวาก็จะออกฝั่งซ้ายเสมอ ครับถ้า ก็ อยู่ในชุดเดียวกันนะครับถ้าไปออกฝั่งเดียวกันนะครับ ครับตอนเข้า ขด เข้าขดเล็กออกขดใหญ่ถ้าปลายเข้ากับปลายออกเป็นฝั่งเดียวกันแสดงว่าผิดไม่แน่ครับ ไม่ต้องสงสัย ที่ต้องทำกลางคืนเพราะพรุ่งนี้ก็ จะพรุ่งนี้น่าจะมี พรุ่งนี้ผมจะ ทำคลิป14 นิ้วพอดีนะครับ ก็ จะไม่มีเวลา การ ทำงานไปแล้วก็ทำคลิปไปนี่จะเสียเวลานะครับ ก็เร่งงานไม่ได้นะครับ ต้องคอยดู กล้องคอยถ่ายไปด้วย ต่างจากการทำงานปกตินะครับเพราะปกติแล้วทำงานจะไม่สนใจใครครับ เปิดเพลง คอไป ไม่ก็ฟังนิยายฟังละครไปตามสไตล์ แต่ถ้าพอ อัดคลิปก็จะ เป็นเก่งๆเครียดๆนะครับเพราะ ไม่มีอะไรให้ฟัง แตกต่างกันนะครับระหว่างลวดทองแดงกับลวดอลูมิเนียมนะครับ แดงก็จะแข็งนะครับ ทำ กระชับเกินไปก็จะกดไม่ลงนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องได้ใช้ลิ่มช่วยนะครับ ลิ่ม เมกะไลท์หรือไม่ก็ลิ่มไม้ไผ่ก็ได้ ไม่มีแผ่น เมกะไลท์ก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับ เสร็จไป2โปนแล้วนะครับพอโปนที่3นะครับโปนที่3ขยับมานะครับโปนที่3นี่นะครับก็จะเป็น ร่องที่17นะครับร่องที่17กับร่องที่20นะครับสำหรับขด สตาร์ทเล็ก นี่นะครับสังเกตนะครับตรงนี้เวลาเราใส่นะครับ ออกจากฝั่งซ้ายก็ต้องลงฝั่งซ้ายนะครับไม่ใช่ไปลงฝั่งขวาอย่างนี้นะครับผิด ต้องลงฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ออกฝั่งขวานะครับ จะสลับกันไปนะครับเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ขั้วเหนือขั้วใต้ไปสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ตามหลักท่านที่เคยเรียนนะครับน่าจะจำได้อาจารย์ส่วนมากก็จะสอนว่า ต้นต่อต้นปลายต่อปลายนะครับ อยู่ๆพัดลมหมุนละ เมื่อกี้ทำไมไม่หมุน แต่อันนี้เราพันต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องกลับขดเอา นะครับ ถ้าลงทีละขดนะครับ ทำทีละชุดนะครับ ทีละโปน ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วค่อยมาต่อทีหลังเพราะลวดเส้นใหญ่ต่อง่ายอยู่ แต่มันจะหลายๆท่านก็จะไม่ชอบครับ เพราะว่ามีรอยต่อ จริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ มีรอยต่อแล้วก็เคลือบไว้อยู่แล้ว แต่พัดมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ก็พยายามจะให้มีครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำใกล้ความชื้นเยอะ ตรงรอยต่ออาจจะเป็นปัญหากับช่างก็ได้ ส่วนมากเวลาต่อก็ต่อนอกขดนะครับ ไม่ได้ต่อข้างใน ต่อไว้ริมๆ ทำไปด้วยก็แกะเชือกออกไปด้วยเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่เกะกะ และคงไม่หลุดนะครับ หลุดก็คงใส่ได้นะครับ ไม่ยาก นี่นะครับ เวลาเราหมุน ดึงเข้ามานะครับ เราก็พยายาม นั่นนะครับ วนให้ถูกนะครับ ครับ อย่างนี้นะครับ วนมาแล้วก็ พลิกไปนะครับ ก็จะเป็นก้นหอยนะครับ เข้าฝั่งซ้ายของขดเล็กก็จะออกฝั่งขวาของขดใหญ่ นะครับ วนกันเป็นก้นหอยอย่างนี้นะครับ ครับ จริงๆก็ชอบจับมือสอนนะครับส่วนมาก เพราะ จะทำให้เราได้โต้ตอบกันแล้วก็เข้าใจนะครับ สอนแบบลงมือด้วยตัวเองอย่างนั้น ทำไปด้วย บอกไปด้วย เพราะว่า สิบปากสิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำนะครับ ลงมือ ทำก็ต้องมีคนคอยดูให้นะครับ จะได้เกิดความมั่นใจนะครับ ถูกไหมนะครับ บางที บางคนก็เก่งนะครับทำเสร็จแล้ว ถูกแล้วล่ะแต่ไม่มั่นใจแค่นั้น ไม่กล้าทดลองก็มี เอาพอเอา ใส่ผ่านหลอดแล้วมันไฟแดงขึ้นเยอะก็กลัวเครื่องซักผ้ามันต้องแดงนะครับเพราะรอบมันต่ำไอ้รอบมันน้อยนะครับ ความต้านทานต่ำ เหมือนพัดลม ตอนนี้มาถึงโปนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เวลาก็จะพอเหมาะพอดี20 นาที20 กว่านาที ครับต้องรีบหน่อยละ ตอนนี้ เห็นไหมครับตอนพอจะพลิก อ๋อมันต้องมาด้านนี้นะครับจะลงนี่ไม่ได้นะครับต้องลงด้านนี้ นะครับ พอออกไปก็จะไปเข้าทางออกฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาก็จะไปเข้าฝั่งขวานะครับ ของขดถัดไป ของขดโปนเล็กขดเล็ก ของ โปนถัดไป เกิด เดี๋ยวคอยดู มอเตอร์ปั๊มลมแบบ นั่นนะครับ ก็จะ แสดงให้เห็นก้นหอยนะครับ ก้นหอยหลาย3 ชั้นนะครับ2 โปน ก็เหมือนกันนะครับกับคล้ายๆกับเครื่องซักผ้าแต่มี2 โปนแค่นั้น ซึ่งคงต้องพันแบบ ต่อสายนะครับ เพราะไม่อยากพันมือ สั้นไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เราก็ตัดเอาใหม่นะครับ ผมมองวิดีโอไม่ใช่อะไรนะครับกลัววิดีโอตัดก่อนนะครับ ทำไม่เสร็จ นะครับปิด สำหรับท่านที่เรียน อยู่ในออนไลน์นะครับผมจะส่งวงจรไปให้ก่อนแล้ว อันนี้ให้ดูการลงนะครับ ครับวิธีการลง นี่แสดงให้เห็นนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งดู YouTube ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับหลักการ นะครับ แต่ดูคล้ายๆกันหมดครับ มอเตอร์ ที่ผมลง YouTube วิธีการ พันวิธีการลง คล้ายกันเหมือนกัน จริงๆแล้วความยากมันอยู่ที่การสร้างแบบให้มันพอดีนะครับ ให้มันพอดีแหละ แล้วก็การวาง ทิศทางของลวดให้ถูกต้องนะครับ บางท่านทำสวยงามนะครับ ที่เรียนมาเห็นหลายท่านแล้วนะครับ ที่มาเรียนด้วยนะครับทำสวยงามมาก แต่สุดท้ายไม่หมุนเพราะว่าวางขดลวด กลับด้านกันก็มี ตรงนี้นะครับดูง่ายๆนะครับวนออกมานี่นะครับ เราก็จะ ดันไปนะครับ ดันไปแล้วก็พลิกเป็นก้นหอยนะครับ แล้วก็สายก็จะออกมาด้านฝั่ง ซ้ายมือนะครับ